สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้มาตามสัญญาครับที่ผมพูดเอาไว้ในหลายช่องทาง ทั้งทางทีวี แล้วก็ช่องหลักของทาง YouTube นะครับว่าผมจะมีคลิปหนึ่งที่เปิดเผยทุกอย่างของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับคุณผู้ชมเคยสงสัยบ้างไหมครับในใจเราเคยแบบตั้งคำถามไหม เฮ้ยสรุปแล้วแมนยู แฟนบอล Ruben Amorim และมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยมันทะเลาะอะไรกันวะ เพราะถ้าหากเราพูดกันจริงๆนะครับนี่คือเลือดเนื้อเชื้อไข อีกหนึ่งคนของสโมสรเลยนะครับตามที่ทุกคนรู้กันไปครับก็คือ แรชฟอร์ดอยู่กับแมนยูมา ยี่สิบ ปีนะครับโอ้โหยี่สิบ ปีนี่มัน ยาวนานมากเลยนะครับก็คือเข้าสโมสรตอน เอ่อเจ็ดขวบ ยังมีภาพ Google ที่เป็น ไวรัลก็คือ ย้อนกลับไปในสมัยอดีต เด็กชายมาคัสตอน สิบเอ็ด ขวบ ถือกระเป๋ายืนรอรถบัสเพื่อไปสนามซ้อม ของ Academy Manchester United อยู่ และทำไม มันมีจุดเปลี่ยนตรงไหนที่ทำให้เขาอ่ะเขาเปลี่ยนไปด้วยนะจากตอนแรกที่เขาเป็นฮีโร่ของประเทศอังกฤษ จำกันได้ไหมครับตอนต้นก็คือช่วงโควิด รัฐบาลอังกฤษจะไม่สนับสนุน เงินไออาหารกลางวันของเด็กเขียนจดหมายถึง นายกรัฐมนตรีสุดท้าย จากจดหมายอันนั้นของแรชฟอร์ดนะครับทำให้เด็กทุกคนมีข้าวกลางวันฟรีกินต่อไปครูเขามีหนังสือหนังสือผมยังเอาให้ลูกๆอ่านเลยครับเขาเป็นฮีโร่เขาเป็นซูเปอร์แมนของประเทศอังกฤษแต่ทำไมอยู่ดีๆเขากลายเป็นคนละคนเลยครับ เด็กติดเที่ยวกลางคืนขี้เมา โก๊งเหล้าไม่มีความรับผิดชอบมาซ้อมฟุตบอลสายหนีโดดซ้อมด้วยซ้ำอะไรทำให้เขาพลิกผันและฟางเส้นสุดท้ายที่ต้องออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันมาจากอะไรติดตามได้ทั้งหมดในคลิปวงในวันนี้ครับ วันนี้ช่องวงในทำเรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เลยเอาของสะสมมาฝากคุณผู้ชมจากเมกะสโตร์นะครับก็จะมีผู้โชคดีเพียงแค่สองคนเท่านั้นเองครับก็คือเมื่อตอนประมาณต้นธันวาครับผมเอาของชิ้นเนี้ยที่เป็นสินค้า limited จากเมกะสโตร์มาปล่อยให้กับคนดูช่องป๊อปวีระพลช่องหลักนะคนแย่งซื้อกันเต็มเลยนะครับมันคือสายคล้องคอครับแล้วก็มีสมุดโน้ต manager ของปีศาจแดงนะครับข้างในเนี่ยสมุดโน้ตมันจะเป็นที่เขียนแท็กติกเลยนะครับบอกเลยว่าหาโคตรยากและอย่างนะถ้าใครตามซื้อของสะสมจริงจะรู้ว่าเสื้อผ้าพวกพวงกุญแจผ้าพันคอแบบเนี้ย โอ้หาได้กันแทบจะทุกเดือนนะครับแต่ว่าไอ้สายคล้องคอที่คล้องบัตรก็ได้หรือว่าจะคล้องพวกหน้ากากคล้องแมสอะไรเงี้ยของแมนยูหายากมากเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันจะมีเอาไว้แจกเฉพาะเวลาที่คุณอะไป stadium tour อย่างเงี้ยฮะ หายากมากแล้วผมบอกให้นานๆจะทำทีนะครับวันนี้คุณผู้ชมจะซื้อหนึ่งแพ็คจะได้สามชิ้นก็คือได้สายคล้องคอคุณเอาไปติด บัตรพนักงานได้เลยนะแล้วก็อย่างที่สองก็คือสมุดโน้ต tactical แบบนี้ แล้วก็อย่างที่สามก็เป็นปากกาที่เอาไว้จดใบเหลืองใบแดงเวลาจดรายงานการประชุมเนี่ยอย่างเท่เลยนะครับเคยปล่อย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวันนี้เก็บตกมาได้สองชิ้น ใครที่ดูจากช่องวงในเอาไปเลยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่เป็นผู้โชคดีไลน์หาทีมงานของเราน้องโบได้เลยครับ ผมเริ่มต้นแบบนี้นะครับว่ามาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยเป็นผลผลิตของแมนคูเนียนเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขจริงๆของทางสโมสรนะครับเช่นเดียวกับเมสันกรีนวูดดีนเฮนเดอร์สันสกอตแม็กโทมิเนเจสซี่ลินการ์ดพอพ็อกบานะครับในสมัยก่อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยมีนักฟุตบอลหลายคนมากนะครับที่ไม่สามารถขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แล้วก็มีอาการเจ็บปวดต้องออกไปจากโรงละครแห่งความฝันทั้งนี้จริงๆแล้วเขารักแมนยูมากนะครับคือโหยุคนู้นนะครับใครจะแทรกแซงเดวิดเบคแฮมพอลสโคอะไรแบบเนี้ย มันยากมากนะครับพอจนมาถึงยุคปัจจุบันที่ใช้เงินซื้อนักฟุตบอลเข้ามามีนายทุนเนี่ยเขาก็เลยจะค่อนข้างที่จะ รักแล้วก็อยากจะเก็บรักษาพวก homegrown พวกนักฟุตบอลที่มาจากเด็กท้องถิ่นเนี่ย ให้ได้เยอะๆนะครับถึงขนาดมีโควต้าอะไรแบบนี้เลยนะครับทีเนี้ย แรชเนี่ย ขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ยุคฟานกัล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับตอนใส่เบอร์สามสิบเก้าแล้วก็ยิงใส่อาร์เซนอลได้จนมากระทั่ง โชเซ่มูรินโญ่เนี่ยเขาปั้นแบบจริงจังเลยครับแม็กโทมิเนกับแรชฟอร์ดเนี่ยเกิดในยุคของโชเซ่มูรินโญ่เลยนะครับเปลี่ยนจากเบอร์สามสิบเก้ามาเป็นสิบเก้าแล้วก็ โชเซ่เอ้โชเซ่ให้หมายเลขสิบเลยนะฮะทีนี้ก็ยิงเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงยุคของรูเบนอาโมริมแรชฟอร์ดอยู่กับกุนซือของแมนเต็ไปทั้งหมดเจ็ดคนนะครับทีนี้ครับหลายคน อาจจะสงสัยว่าช่วงแรกเนี่ย เขาเนี่ยได้ ยศ ประดับยศ เอ็ม บี อี คือเป็นระดับท่านเซอร์จบปริญญาเอกประดับบารมีอะไรให้หมดเลยนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่เคยทราบกันไปก็คือเขาเคยเขียนจดหมายไปถึงรัฐบาลเพื่อขอร้องให้ยังคงให้อาหารกลางวันฟรีกับเด็กอยู่เพราะสมัยก่อนแก ยากจนนะครับไปแจกของกับคุณม่งคุณแม่จนโอเล่กุนนาโซชาบอกเฮ้ย อาชีพเองคือนักฟุตบอลตอนนั้นเนี่ยเดินไปไหนมาไหนมีแต่คนแบบ ตะโกนนี่คือฮีโร่ของชาติไม่ใช่แค่ในสนามหญ้าเท่านั้นนะครับแต่ว่าจุดพลิกผันของแรชฟอร์ดเนี่ยนะครับเริ่มจุดแรกเลยมันคือยูโร สองพันยี่สิบ ครับทุกคน ตอนนั้นนะครับทีมชาติอังกฤษเข้าชิงกับอิตาลีนะครับซึ่ง คนที่เมืองผู้ดีเนี่ยหวังมากกับการได้แชมป์เพราะว่าปีนั้นเนี่ยมันครบรอบ ห้าสิบ ปีของยูฟ่าและมันจัดทั่วยุโรปแต่ว่ารอบชิงอ่ะจัดที่เวมบลีย์นะครับซึ่งมีโอกาสมากๆสุดท้ายเนี่ยแพ้จุดโทษและแรชฟอร์ดรวมถึงซานโชเป็นหนึ่งในคนที่ยิงโทษไม่เข้า นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาโดนด่าโดนเหยียดผิวจากแฟนบอลไอ กำแพงเมืองแมนเชสเตอร์ที่ paint รูปเขาไว้นะโหคนไปพ่นสี ด่าเขาสาดเสียเทเสียมีการรายงานว่าวันนั้นนะครับ บอลเตะวันอาทิตย์ในวันจันทร์เนี่ยมาคัสแรชฟอร์ดคือไม่ ลงมากินข้าวเช้ากลางวันก็หายตัวตอนเย็นก็ยังไม่ยอมลงมาคุยกับเพื่อนนะครับจนสุดท้ายเนี่ยสตาฟโค้ชของสิงโตคำรามต้อง ให้คนไปตามนะครับเขา ไม่ลุกออกจากเตียงเลยครับต้องไปงัดกันขึ้นมานะครับเขา sad มากเขาเป็นโรคโทษตัวเองนะครับรู้สึกว่าตัวเองเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้ทีมชาติเนี่ย ไม่ได้แชมป์ยูโรนะครับหลังจากนั้นเขามีอาการซึมเศร้านะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงครั้งที่หนึ่งนะครับเขาโดนสังคมรุมประณาม นะครับรอบที่สองเนี่ยมันมาจากการที่เขาเลิกกับคู่หมั้นครับคู่หมั้นคนนี้ก็คือรูเซียลอยคบกันตั้งแต่สมัยมัธยมสมัยเรียนผมจำได้ว่าประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีนี่แหละก็คือเป็นคู่ที่แบบเรียนหนังสือมาด้วยกันนะครับแล้วก็ตามที่คนเล่าเนี่ย แรชฟอร์ดเนี่ย เป็นคนที่ก็คือต้องสอบฟุตบอลนะครับ เรียนก็สอบก็ไม่ค่อยผ่าน ได้คู่หมั้นเนี่ยนะครับคอยติวหนังสือให้คอยแบบตบตีอ่ะเหมือนถ้าคุณผู้ชมเคยมีแฟนที่แบบ ไล่ให้เรา อย่าเลิกอย่าหนีเรียนต้องไปเข้าห้องเรียนอ่านหนังสือสอบเนี่ย แรชฟอร์ดกับลูเซียลอยเป็นแบบนั้นนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาหมั้นกันนะครับแล้วจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าฝรั่งไม่ซีเรียสหรอกครับหมั้นกันก็ถือว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วสุดท้ายเลิกกันนะฮะเป็นการเลิกที่แบบ ช็อกวงการมากนะครับ แรชฟอร์ดก็เลยดีแตกครับเตลิดเลยครับคุณเคยแบบคนเหมือนแม่เหมือนเมียคอยสั่งให้ทำนู่นทำนี่อย่าไปกินเหล้าดึกๆกลับบ้านให้มันตรงต่อเวลานะครับพอสุดท้ายไม่มีคนบังคับเนี่ยโหใจแตกเลยครับหลังจากนั้นมาติด ไนท์คลับติดสุรา drink แอลกอฮอล์ก็จะมีข่าวเขาไปเที่ยวกลางคืนหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นอองโตนี่มาซิยาลภาคสองไปแล้วนะครับเริ่มต้นจากการไปไมอามี่ไป ไปกินเหล้ากับเทรนเนอร์เลิกตีห้าตอนนั้นคือไม่มีใครคุมแล้วเพราะว่าเป็น pre-season ด้วยนะครับฟุตบอลหยุดเขาก็เลยแบบใช้ชีวิตอย่างเต็มที่มากๆนะครับนั่นคือสองอย่างที่เขาเป็นจุดพลิกผันนะครับทีนี้อย่างที่สามครับพอเขากลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเหมือนเดวิดเบคแฮมนะครับก็คือคิดว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นที่ที่เขา จะทำอะไรก็ได้เป็น safe zone นะครับเป็นที่ที่แบบสบายใจสำหรับเขานะครับแต่เขาเริ่มโดนแฟนแมนยูกล่นด่าขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากโชว์ฟอร์มไม่ออกนะครับแฟนปีศาจแดงเขารู้เลยครับว่า นิสัยของแรชฟอร์ดเปลี่ยนไปนะครับเขาเริ่มโดนแฟนพันธุ์แท้สเตทฟอร์ดเอ็น โห่ใส่ เวลาที่ไปแจกลายเซ็นแรกๆยังแจกอยู่นะครับเริ่มมีแฟนบอลเริ่มบ่นฟอร์มการเล่นของเขากลายเป็นโลกปิดตัวครับ ไม่เอาใครเลยนะครับหลังจากนั้นมาเขาแทบจะไม่เดินหาแฟนบอลแม้กระทั่งแฟนบอลมารอเนี่ยเขาก็ไม่แจกลายเซ็นนะครับแล้วก็ใช้วิธีการหลบเลี่ยงไม่ว่าจะเป็นการใส่หูฟังนะฮะแกล้งทำเป็นคุยกับเพื่อนโอนาน่าก็เป็นหนึ่งในคนเหยื่อของมันอ่ะเดินคุยแล้วก็เดินไปเลย เอ่อคนไทยก็น่าจะเคยเจอครับตอนที่แมนยูไนเต็ดมาเล่นกับลิเวอร์พูล ตอนเอ่อ The Match ครับคุณวินิตอ่ะ แรชฟอร์ดมา ไอ โรงแรมอ่ะ ก็เดินใส่หูฟัง แล้วก็ไม่คุยกับใครเลยสุดท้ายคนไทยน้อยมากครับเจอตัวตัวยังเดินหนีเลยเขาเป็นแบบนี้มาสักระยะเวลา สองถึงสาม ปีแล้วนะครับก็จะมีเรื่อง กับแฟนบอลตลอดเวลาบางทีก็ด่านักข่าวก็เดินหนีนะครับก็จะบอกว่าทุกคน friendly หมดเป็นอะไรไม่ไม่กี่คนก็คือมาคัส แรชฟอร์ดเป็นหนึ่งในนั้นนะครับถึงขนาดว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเคยแพ้แมนซิตี้คาบ้านของตัวเองนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยไปปาร์ตี้วันเกิด ซึ่งก็โดนเสียงวิจารณ์หนักมากว่าโอ้โหแพ้บอลแพ้ในดาร์บี้แมตช์ในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยคุณยังมีหน้าไปปาร์ตี้เหรอแต่แรชฟอร์ดก็ออกมาพูดนะครับบอกว่าเขาเนี่ยก็มีเขาเป็นคนนะครับเขาพยายามจะทำตัวให้อยู่กับร่องกับรอยเล่นฟุตบอลเสร็จเขาก็ต้องใช้ชีวิตซึ่งนักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลายๆคนก็ ทำแบบเขาก็คือยังมี ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับเข้าผับเข้าบาร์นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือวันนั้นเนี่ยเขาได้จอง ห้องจองสถานที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่แมตช์จะเตะคือเขาไม่รู้ว่าแพ้พอเป็นบอลมันแพ้มันจองไปแล้วก็ต้องไปแต่อลันเชียเรอร์นี่ก็วิจารณ์หนักมากนะครับเขา บอกว่าถ้า
And he's had two games this season, Marcus Rashford,
หากเป็นนักฟุตบอล ที่แบบจริงจังกับเรื่องราวลูกหนัง
and he's not had one shot
จริงๆเนี่ย ต่อให้คุณจองไปแล้วเหอะคุณเพื่อน
goal. fifty-seven goals he scored last season.
มาแล้วเหอะแต่
That was the worst in the top half.
ถ้า
So
เชียเรอร์บอกถ้าผมแพ้ในเกมดาร์บี้
Ruud van Nistelrooy's been brought into there.
นะ
He's
ผมจะไม่มีทางออกจากบ้านเลยผมจะอยู่ในบ้านเลยเพราะว่ามันทำแบบนั้นไม่ได้ผมจะขังตัวเองเลย ไม่ใช่แค่ความรู้สึกอย่างเดียวครับมันคือความรับผิดชอบด้วยนะครับแรชฟอร์ดก็เลยโดนด่าเรื่อยมานะครับจนมากระทั่ง เอ่อไม่โดดซ้อมมาซ้อมสายตอนยุคของเอริกเทนฮากนะครับและฟางเส้นสุดท้ายครับมันเกิดขึ้นตอนหนึ่งธันวาคมนะครับในแมตช์ที่แมนยูชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ ยุคอาโมริมเนี่ยแหละครับวันนั้นจำได้ไหมครับ มาคัส แรชฟอร์ดก็ยิงสองประตูนะครับแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับเขาหลุดออกจากทีมนะครับมีการรายงานต่อเนื่องไปก่อนวันคริสต์มาสว่าลอรี่วิทเวลเนี่ยแหละครับทีมหนึ่งจาก The Athletic นะครับที่สามารถเข้านอกออกใน เอ็ม ยู ที วี ได้ซึ่งปกติเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจกับสโมสรแทบจะเล่นข่าวลบของสโมสรน้อยมากไม่เหมือนซามูเอล รักเฮิร์สนะครับแต่ว่าเขารับเงิน Athletic เขาก็ต้องตีแผ่ความจริงนะครับลอรี่วิทเวลบอกเลยครับว่าอาโมริมได้รับการรายงานนะครับว่ามาคัส แรชฟอร์ดเนี่ย ไปเที่ยวไนท์คลับ ก่อนเกมนั้นฮะคือมารู้หลังเกมจบ ก็คือลงไปแล้วแล้วก็ยิงสองประตูไปแล้วนะฮะและได้การยืนยันว่าไปเที่ยวคืนวันศุกร์ซึ่งตามกฎแล้วเนี่ย ของนักฟุตบอลทุกคนเลยนะครับเที่ยวกลางคืนจริงเที่ยวได้นะฮะถามว่า drink อะไรได้ไหมพวกนี้มันกินเหล้าหนักมากอยู่แล้วถ้ายิ่งเป็นนักบอลสมัยก่อนนะครับแต่ว่ามันจะมีกฎกฎหนึ่งก็คือกฎสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับคุณไม่สามารถที่จะไปปาร์ตี้ได้ก่อนแมตช์เตะเนี่ยสองวันซึ่งคืนวันศุกร์เนี่ย มันไม่ถึงสองวันกับบอลที่เตะวันอาทิตย์เพราะอาโมริมรู้เนี่ยเขาตัดชื่อแรชฟอร์ดออกจากทีมทันทีนะครับและไม่เพียงเท่านั้นครับวันเสาร์ ก็คือไปเที่ยววันศุกร์ใช่ไหมครับวันเสาร์ยังซ้อมอยู่แล้ววันอาทิตย์เตะกับเอเวอร์ตันนะครับลอรี่วิทเวลบอกว่าทุกคนที่ได้เข้าไปดูการซ้อมเนี่ยเขาบอกเลยครับว่ามาคัส แรชฟอร์ด fatigue ครับ fatigue คือเหนื่อยฮะ เหนื่อยชัดเจนกับอาการ อาการซ้อมครับมันคือ ร่างกายที่ไม่ฟิตร่างกายที่ไม่สดจากการที่ไปเที่ยวปาร์ตี้มายามค่ำคืนคืนศุกร์และเสาร์ก็เริ่มซ้อมไม่ไหว อโมริมแจ้ง นักเตะและก็ทุกคนลงไปในกลุ่ม WhatsApp ครับว่าแรชฟอร์ดและการ์นาโชจะไม่อยู่ในทีมในวันแมนเชสเตอร์ดาร์บี้จากนั้นเป็นต้นมาแรชฟอร์ดก็หลุด สิบเอ็ด จาก สิบสอง เกมมีเก็บมีกลับมาเกมนึงก็คือวันที่บรูโน่กับอูกาเต้เนี่ย โดนแบนแต่ก็บอกชัดเจนว่าก็แค่ไม่มีตัวเลือกแล้วสุดท้ายก็วอร์มไปเหอะก็ไม่ได้ลง นะครับ แล้วก็ เป็นไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะฮะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีคนถามว่าทำไมคุยกันดีๆไม่ได้นะครับแต่ว่าอโมริมเขาตัดชื่อออกไปแล้วนะครับก็เลยทุกอย่างจบฮะแรชฟอร์ดพยายามจะแก้ตัวนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าสตาฟเองก็เล่าให้ฟัง เหมือนกันหมดก็คือซานโช ป็อกบาแรชฟอร์ดเนี่ยมันคือ เนื้อแท้เลยเนื้อความเดียวกันเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย เขาเองก็ได้ทะเลาะกับ Ruben Amorim นะครับและไม่เพียงเท่านั้นไป เปิดใจ สัมภาษณ์กับเฮนรี่วินเตอร์นั่นเป็นอีกหนึ่ง สุดท้ายของ Ruben Amorim จริงๆนะครับที่เขาบอกว่าเขาจะอยากหาความท้าทายใหม่อโมริมก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะไม่ใช้นักฟุตบอลคนนี้อีกต่อไปก็ได้แจ้งกับบอร์ดบริหารนะครับซึ่งจริงๆอย่างที่ผมได้พูดไปในคลิปล่าสุดของช่องป๊อปวีระพลครับว่าอโมริมเนี่ยต้องการจะขายทั้งการ์นาโชและมาคาแรชฟอร์ดนะครับแต่ในรายของการ์นาโชเนี่ยโดน โดนสตาฟโค้ชไม่ใช่บอร์ดนะฮะสตาฟโค้ชห้ามเอาไว้ว่าขายคนเดียวพอก็พอนะครับทีนี้มันก็จะมีคำถามว่า ปัญหามันก็เห็นเห็นอยู่แล้วมันก็เกิดมาตั้งแต่ยุคของเอริกเทนฮากทำไมเทนฮากเนี่ย ไม่จัดการแรชฟอร์ดตั้งแต่แรกนะครับก็เคยพูดไปแล้วว่า และไอเทนฮากเนี่ย เขามีปัญหากับทั้งคริสเตียโนโรนัลโดมีปัญหากับทั้งเจดอนซานโชนะครับซึ่งตอนนั้นเขาไว้วางใจแรชฟอร์ดมากแรชฟอร์ดยิงสามสิบประตูให้กับเขาในซีซั่นนั้นนะครับ และเขาก็พยายามที่จะจัดการแล้วนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแรชฟอร์ดก็มาทำอีกนะครับทำแล้วทำอีกในยุคของ Ruben Amorim ก็เลยหลุด จนสุดท้ายต้องย้ายไปอยู่แอสตันวิลล่านั่นเองนะครับซึ่งพอเขาย้ายไปเนี่ยเขาก็ยังโพสต์พรรณนาถึงความรักสโมสรนะครับว่าเขาจะไม่โกรธเคืองสโมสรแม้แต่นิดเดียวนะเขารักสโมสรนะครับแม้ว่าวันนี้มันจะมาถึงวันที่เขาต้องใจสลายย้ายออกและสวมเครื่องแบบที่ ไม่ใช่
Marcus, firstly, a very warm welcome to Aston Villa.
แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอีกแล้วก็ ตามที
How excited are you by this new challenge in your career?
มีแต่คนบอก ว่า แรชฟอร์ดเป็นคนพูด อย่างแต่ว่าการกระทำ
Yeah, definitely excited.
ทำอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับที่อยู่ใต้พรมนะที่เอามาเปิดเผยว่า
Um, you know, it's it's an ambitious time for this for this club and
จุดพลิกผันเนี่ยมันมีมันมีมาตั้งแต่
a great opportunity for me to join the team and, and help them keep pushing forward.
ตอนที่เขาโดนเหยียดผิวต อนที่เขา
So.
ยิงจุดโทษไม่เข้าในยูโรเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคโทษตัวเอง นะครับหลังจากนั้นมาปุ๊บเลิกกับคู่มั่นหลังจากนั้นชีวิตก็พังแตกยับเยินแล้วก็เป็นจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับค่าตัว สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์แมนยูบอกตามตัวว่าขาดทุนมากขาดทุนกำไรครับเพราะว่าตอนที่เปเชมาซื้อร้อยล้านยังไม่อยากจะขายเลยเพราะนี่คือเด็กท้องถิ่นที่อยากเก็บเอาไว้เหมือนอยากเก็บดีนเฮนเดอร์สันเหมือนอยากเก็บสกอตแม็กโทมิเนียไว้นี่แหละเหมือนอยากเก็บเมสันกรีนวูดอะแต่เมสันกรีนวูดมันทำตัวเองไง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะที่คุณผู้ชมได้รับทราบ ตรงๆจากช่องวงในแบบป๊อปวีระพล มองยังไงคิดเห็นแบบไหนคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะนี่ความจริงทั้งหมดนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายวันนี้เรามีปล่อยสายคล้องคอแมนยูไนเต็ดครับก็เห็นว่าเป็นเรื่องแมนยูนะฮะ สายคล้องคอเนี้ยมีอีกสองอันที่เก็บตกให้นะครับปล่อยในช่องหลัก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับของแมนยูเนี่ยหายากมากก็คือไอตัวภาษาอังกฤษเรียกว่า lanyard นะครับเขาจะให้เฉพาะคนที่ไป stadium tour ของสนามเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีเปิดขายวันนี้เอามาขายแล้วนะครับแล้วข้างในก็มีสมุดโน้ตของปีศาจแดง นะครับซื้อหนึ่งแพ็คได้สามชิ้นสายคล้องคอสมุดโน้ตแล้วก็ปากกานะฮะจาก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ปล่อยเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับมีสองอันเท่านั้นถามน้องโบได้เลยที่ไลน์นี้ ทีนี้ เมื่อวานเปิด pre-order ตัวพวงกุญแจไปอ่ะคุณโดมาขึ้นมาก็ได้ครับพวงกุญแจคือ gift set ฉลองวันวาเลนไทน์อันนี้ก็ลดราคาเช่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้ต้อง pre-order นะครับมาในสิบสี่วันเป็น limited key ring นะครับหมดไปเป็นที่เรียบร้อยสาม ยี่สิบอันนะฮะทีเนี้ยผมจะเปิดรับ pre-order อีกสามสิบอันเท่านั้นเพราะว่าอันนี้ขายราคาทุนจะขาย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บอลแพ้ต้องปล่อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทยัง pre-order เข้ามาได้ถ้ายังไม่ครบสามสิบชิ้นก็ลองถามเข้ามาได้เลยที่แอดมิน ประมาณนี้ครับแล้วฝากกด subscribe ช่องวงในด้วยนะครับอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับและถ้าใครบอกว่าสรุปท้ายแรชฟอร์ดมันทะเลาะกันยังไงทำไมมันถึง ใจแตกเอาคลิปนี้ให้เขาดูได้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ